มงคลสูตรตอนที่สี่สิบ
วันนี้พูดถึงเรื่องของมงคลในข้อที่ว่า อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง คือการกระทำกรรมที่ไม่มีโทษชื่อว่าเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่ง คำว่ากรรม ส่วนมากท่านก็แปลว่าเป็นการกระทำ เช่นในเรื่องของอนากุลาจกรรมมันตาท่านก็แปลว่าการ ทำงานที่ไม่อากูลคือไม่ค้างค้างก็เป็นมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่ง ฉะนั้นในเรื่องของคำว่า อนวัชชานิกัมมานิ คือกรรมที่หาโทษไม่ได้นี้ก็อาจจะแปลเป็นเรื่องของ การกระทำคือการงานในการดำรงชีวิต ของมนุษย์ ในโลกนี่อย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการกระทำกรรมซึ่งเป็นในส่วนที่เป็นกุศลและอกุศลทั้งทางกายทั้งทางวาจาทั้งทางใจ
อย่างนั้น การงานนี่คงแตกต่างไปตามเพศใช่ไหมคะ อย่าง เพศคฤหัสถ์กับเพศบรรพชิตนี่การงานก็คงต้องต่างกันด้วย
อันนี้ก็ถูกต้องนะครับในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพของบรรพชิตกับคฤหัสถ์ ก็มีความต่างกัน เนื่องจากว่าเพศภาวะด้วยแล้วก็เนื่องจากว่าความเป็นอยู่ของคฤหัสถ์กับของบรรพชิตเนี่ยแตกต่างกัน เนื่องจาก บรรพชิตนั้นท่านสละอาคารบ้านเรือนสละในเรื่องของการทำมาหากินแบบคฤหัสถ์ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ออกบวช ในการออกบวชนั้น อาชีพของท่านจริงๆก็คือ ที่ท่านเรียกว่านิสัยสี่ ประกอบไปด้วยอะไรก็อันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเลี้ยงชีพด้วยอาหารการฉันนี่ก็ด้วยการบิณฑบาต อันที่สองเสนาสนะก็เป็นเรื่องของการอยู่ในป่าหรือโคนต้นไม้หรือในที่ที่มุงที่บังที่สมควรตามพระวินัย อันที่สามก็เรื่องของจีวรเนี่ยจีวรก็คือเครื่องนุ่งห่มนั้น ในสมัยแรกๆก็เป็นเรื่องของการแสวงหา เป็นผ้าบังสุกุลจะเป็นผ้าห่อศพบ้างผ้าที่ตก ตามกองขยะบ้างหรือว่าตามถนนหนทางที่ไม่มีเจ้าของแล้วเรียกว่าเป็นผ้าบังสุกุลคือผ้าที่ ทิ้งแล้วเปื้อนฝุ่นอันนั้นก็นำมาสามารถที่จะตัดเย็บเป็นจีวร ส่วนยารักษาโรคนั้นก็ใช้ยาซึ่งเป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นเรื่องของ การอยู่อาศัยของบรรพชิต การงานของบรรพชิตนั้นก็เป็นเรื่องของการศึกษาทางคันถธุระคือศึกษาพระพุทธวจนะพระไตรปิฎกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่สองก็เป็นเรื่องของ วิปัสสนาธุระก็คือการพิจารณา ร่างกาย ที่เป็นนามและรูปนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงเข้าใจตามความเป็นจริงจนละคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาได้เป็นเรื่องของคันถธุระและก็วิปัสสนาธุระเป็นภาระหน้าที่ของพระภิกษุซึ่งต่างจากชาวบ้าน ส่วนการประกอบอาชีพของท่านนั้นอาชีพของท่านก็เป็นอาชีพที่หมดจดคือบริสุทธิ์ ได้แก่อาชีพบิณฑบาตไม่มีอาชีพการทำมาค้าขายอันนี้เป็นเรื่องของบรรพชิต
อย่างนั้นที่เราเห็นบรรพชิตที่ปรุงยาบ้าง หรือว่าดูฤกษ์ดูยามบ้าง หรือไม่ก็เลี้ยงเด็กกำพร้าบ้างอย่างนี้ ไม่เป็นอาชีพของบรรพชิตหรอคะ
ที่ถามเมื่อกี้เนี่ยอันนั้น ก็มีคำถามย้อนกลับไปว่า พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไหมให้เลี้ยงชีพโดยวิธีการอย่างนั้น ตามที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อกี้ในตอนแรกๆก็คือว่าการเลี้ยงชีพของพระภิกษุนั้นก็คือเลี้ยงชีพที่บริสุทธิ์ด้วยการบิณฑบาตจากชาวบ้านแม้จะขอชาวบ้านก็ไม่ได้ ขอได้ก็เฉพาะคนที่เป็นญาติพี่น้องจริงๆแล้วก็คนที่เขาภาวนาไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องของความบริสุทธิ์หมดจดในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ฉะนั้น ถ้าวิธีการอื่นที่จะได้มาซึ่งปัจจัยไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยสี่หรือในการดำรงชีวิตนั้นก็ถือว่าไม่ถูกต้องก็เป็นมิจฉาชีวะของภิกษุ พระองค์ทรงแสดงไว้ในพรหมชาลสูตรก็ดีในสามัญญผลสูตรก็ดี ที่มีในทีฆนิกายศีลขันธวรรคพระสุตตันตปิฎกเล่มที่เก้านั้น พระองค์ทรงแสดงในเรื่องของจุลศีล คือ ภิกษุจะต้องเว้นขาดจากการ ชักสื่อด้วยจากการค้าขายด้วยจากการโกงตาชั่งเว้นขาดจากการรับเงินทองเล่นการพนัน หรือว่าการตวงการชั่งการวัด การหลอกลวงด้วยของปลอม อันนี้ก็ทำไม่ได้ทำมาค้าขายก็ไม่ได้ ส่วนในมัชฌิมศีลนั้นนี่ท่านก็ห้ามการสะสมอาหารแล้วก็ผ้า ห้ามประดับตกแต่งร่างกาย แล้วก็ห้ามพูดประจบ พูดเพื่อที่จะเอาลาภ แลกลาภก็คือพูดอ้อมค้อม อย่างนี้ก็ไม่ได้ส่วนในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพจริงๆในมหาศีลนั้น ก็เว้นจากการดำรงชีพด้วยมิจฉาอาชีวะ ก็คือด้วย เดรัจฉานวิชา เรื่องการทำนายเรื่องการทำพิธีปลุกเสกเลขยันต์ เรื่องของการถ่ายลักษณะดูฤกษ์ยามหรือพยากรณ์ต่างๆหรือทำพิธีโบนบานหรือเป็นการสอนมนต์หรือบอกมนต์ในเรื่องของการขับผีขับอะไรต่ออะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ แล้วก็ปรุงยาก็ไม่ได้ รดน้ำมนต์ก็ไม่ได้ถือว่าถ้ามีการกระทำอย่างนี้แล้ว ได้ลาภเกิดขึ้น อันลาภอันนั้นได้ชื่อว่าเป็นลาภที่ไม่ควรสำหรับพระภิกษุ ก็เป็นอาบัติก็ทำไม่ได้นะครับอันนั้นเป็นอาชีพที่ทำไม่ได้อาชีพท่านทำได้ก็มีอย่างเดียวก็คือเรื่องของบิณฑบาต
ค่ะก็ชาวพุทธส่วนใหญ่อุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ทั้งหลายนี่ก็ไม่เข้าใจนะคะก็ไปให้พระดูฤกษ์ดูยามดูหมอ แล้วก็รดน้ำมนต์ต่างๆโดยไม่ทราบว่าอันนั้นคือไม่ใช่การงานที่สมควรของ พระภิกษุก็เหมือนเราส่งเสริมพระภิกษุให้ทำผิด ใช่ไหมคะ
จะพูดอย่างนั้นก็น่าจะใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพิจารณาแล้วก็คือภิกษุเองท่านก็ไม่สอนชาวบ้านนะเพราะว่าชาวบ้านก็ ทำมาหากิน วันวันหนึ่งก็ยุ่งอยู่แต่ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ในการที่จะดำรงชีพอย่างไรถึงจะสามารถอยู่ในสังคมได้โดยปกติสุข อันนี้เมื่อนับถือพุทธศาสนานั้น ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือ เป็น โดยการเกิด ก็ในบิดามารดานับถือพุทธศาสนา ในทะเบียนบ้านก็เลยเป็นชาวพุทธ ก็ไม่รู้เลยว่าพระวินัย ที่ภิกษุจะต้องประพฤติปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ไม่ทราบเลยว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นแสดงไว้ว่าอย่างไรบ้างพอไปวัด พระท่านก็ไม่ได้บอกว่าการที่ทำพิธีกรรมต่างๆก็ดี และการที่ทำไปแล้ว ดูฤกษ์ดูยามดูอะไรต่ออะไรแล้วนั้นนี่พระทำไม่ได้เป็นอาบัติ ก็ไม่ได้บอกชาวบ้านก็นึกว่าเป็นหน้าที่ของพระภิกษุที่จะต้องทำอย่างนั้น ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น ลูกเกิดหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์อกทุกข์ใจอะไรเกิดขึ้น ก็ไปหาพระที่ทำการผูกดวงดูดวงพยากรณ์ต่างๆหรือบางทีก็ให้ไปรดน้ำมนต์ ทำนายทายทักอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ผิดแล้วก็ถวายเงินท่าน นี่จะโทษชาวบ้านซะเลยทีเดียวก็ไม่ได้ก็ตั้งตั้งสองอย่างว่าผู้ที่บวชเข้าไปนั้นก็ต้องศึกษา ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็เผยแพร่ในส่วนนั้นแก่ชาวบ้านให้รู้มีหลานเขามาถามว่า ลูกเขาเกิดแล้วนี่จะต้องไปผูกดวงที่ไหนแล้วก็ การทำพิธีต่างๆเพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลนี่ ต้องอย่างไรฤกษ์ยามยังไง ที่จะต้องเป็นฤกษ์ที่ดียามที่ดี เราก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่คำสอนในพุทธศาสนานะเขาก็ตกใจเหมือนกันอ้าวไม่ใช่เหรอก็เป็นหน้าที่ของพระไม่ใช่เหรอในเรื่องนี้เราก็ต้องไปหาพระไม่ใช่เหรอ ก็อธิบายเขาฟังว่าอันนั้นนี่ไม่ใช่หน้าที่ของพระไม่ใช่กิจของพระภิกษุแล้วก็เป็นการผิดพระวินัยถ้าได้ลาภเกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านั้นก็ชื่อว่าเป็นการเลี้ยงชีพที่ไม่ชอบอันนี้ก็จะไปโทษชาวบ้านเสียทีเดียวก็ไม่ได้ก็คือจะต้องทั้งสองฝ่ายแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ที่ไปบวชต้องศึกษาพระวินัยปฏิบัติตามพระวินัยและศึกษาพระธรรมทำการเผยแพร่ในสิ่งที่ถูกต้องให้แก่ชาวพุทธก็จะได้เข้าใจอย่างถูกต้องว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรก็ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาช่วยกันรักษาพระธรรมวินัยด้วยแล้วก็สนับสนุนให้พระท่านได้ประพฤติปฏิบัติ ให้ตรงตามพระวินัยที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติไว้ให้ท่านได้ถึงความบริสุทธิ์ในเรื่องของข้อวัดปฏิบัติ
ค่ะก็คือพุทธบริษัททั้งสี่จะต้องศึกษาพระธรรมวินัยไม่ใช่ให้ภิกษุศึกษา ฝ่ายเดียวโดยคฤหัสถ์ไม่ได้ศึกษา
อย่างนี้ก็ถูกเหมือนกันแต่ว่าหน้าที่โดยตรงของผู้ที่ไปบวชนั้นก็คือ เห็นโทษของการที่เป็นคฤหัสถ์ว่าการเป็นคฤหัสถ์นี้เนี่ยคับแคบแล้วก็จะต้องมีภาระธุระที่จะต้องทำมาหากิน มากมายมหาศาลไม่รู้จะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้ปัจจัยสี่มาเพื่อที่จะยังชีพในสังคมเอาตัวรอดให้ได้ถ้าหากว่ามีครอบครัวมี บุตรมีภรรยาธิดาอะไรก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเป็นภาระที่เพิ่มพูนเข้าไปอีก เหมือนกับว่าตัวเราก็มีขันธ์ห้าอยู่แล้วที่ต้องแบกอยู่เมื่อมีภรรยาเพิ่มขึ้นก็ต้องแบกขันธ์ห้าเข้าไปอีก ก็เป็นหนึ่งเท่ามีลูกชายก็ เป็นสามเท่า มีลูกสาวก็เป็นสี่เท่าก็หมายความว่าห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบขันธ์แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ก็มีภาระธุระที่หนักมากอยู่ในการที่จะต้องบริหารทั้ง ตัวเราเองทั้งครอบครัวทั้งหมดให้ได้รับความสุขมีปัจจัยสี่ไม่เดือดร้อน อยู่ได้ตามอัตภาพแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะอะไรเพราะว่า ในการที่จะต้องเป็นคฤหัสถ์และตั้งตัวได้ด้วยทรัพย์มีทรัพย์สมบัติหรือมีปัจจัยสี่อย่างอัตภาพให้อยู่ได้โดยสะดวกสบายนั้นนี่ หรือตั้งตัวได้นั้นนี่เป็นเรื่องที่ยากส่วนเป็นบรรพชิตนั้น ถ้าประพฤติปฏิบัติเพื่อถึงความหลุดพ้นนั้นก็เป็นสิ่งที่ยากแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ที่พูดมาก็คือว่าหนึ่งคฤหัสถ์ก็มีภาระธุระหน้าที่หนักอย่างนั้น เมื่อเห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างคฤหัสถ์นั้นนี่มีภาระเยอะจะต้องยึดมั่นถือมั่นแล้วก็วุ่นวายรับผิดชอบมากมายมหาศาล ก็เห็นว่าถ้าหากออกบวชก็จะเป็นการตัดภาระเหล่านั้นในการทำมาหาเลี้ยงชีพ เมื่อการออกบวชนั้นนี่เราได้เห็นภัยในวัฏฏะว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่สามารถที่จะพ้นไปได้แน่นอนเกิดมาในชาตินี้ต้องตาย ทำอย่างไรถึงจะพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นเมื่อเห็นโทษอย่างนี้แล้ว ก็เห็นโทษในการครองเรือน ออกบวชก็สละทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เหลือแต่ร่างกายในส่วนนั้น มีพระธรรมวินัยเป็นที่พึ่ง ในส่วนเรื่องของปัจจัยสี่นั้นก็ยังอัตภาพให้เป็นไปตามพุทธบัญญัติตามประเพณีที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดให้ภิกษุ ปฏิบัติ ง่ายๆก็คือว่าบวชเข้าไปนั้นเพื่อที่จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามพระวินัยตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมโดยการศึกษาและปฏิบัติตาม อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เป็นภิกษุ ให้บริบูรณ์ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา แต่เข้าไปแล้วกลับไม่ปฏิบัติตามพระวินัยกลับเข้าไปแล้วกลับไม่ทำหน้าที่ทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระ กลับมีแต่เพศเป็นภิกษุแต่ข้อวัดปฏิบัติการศึกษาการประพฤติปฏิบัติไม่ได้เป็นพระภิกษุตามนัยยะของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบัญญัติเกี่ยวกับพระวินัยด้วยแล้วก็ทรงแสดงพระธรรมที่งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดด้วยผู้ที่บวชเข้าไปแล้วลืมหน้าที่ในส่วนนี้ลืมว่าตัวเองจะต้องประพฤติปฏิบัติ เข้าไปเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็ไปติอย่างใดอย่างหนึ่งว่าอันนี้ก็ล้าสมัยอันนั้นก็ไม่อยากทำ ก็โดยตัวเองนั้นอาสาเข้าไปเพื่อที่จะปฏิบัติแต่ไม่ปฏิบัติตามในขณะเดียวกันก็เห็นช่องทางในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ก็สอนชาวบ้าน แล้วก็แนะนำชาวบ้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างนี้ก็เป็นความผิดของผู้ที่ไปบวช ฉะนั้น จริงอยู่คฤหัสถ์ต้องศึกษาแต่ภิกษุผู้ที่เป็นผู้นำหลักหรือว่าอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่สุดมีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาปฏิบัติตามพระธรรมวินัย แล้วก็เผยแพร่ในสิ่งที่ถูกต้องนั้นเพราะว่าการทำมาหาเลี้ยงชีพไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่ต่างๆนั้นคฤหัสถ์ผู้เคารพนับถือพระรัตนตรัยก็ให้ความอุปถัมภ์อย่างเต็มที่ให้ได้รับความสะดวกสบายอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่นำมาสอนสิ่งที่นำมาเผยแพร่แก่คฤหัสถ์นั้นก็ควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อกูลเพื่อละอกุศลเพื่อเจริญกุศลเพื่อความสุขทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคต ตามพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าอันนี้จึงจะเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ต้องช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาทั้งพระภิกษุด้วยทั้งคฤหัสถ์ด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไป กะเกณฑ์ให้ใครศึกษาไม่ได้นะคะ ทั้งบรรพชิต พระภิกษุทั้งหลายท่านไม่ศึกษาไม่รู้พระธรรมวินัยก็เป็นเรื่องของท่านแต่คฤหัสถ์ควรจะศึกษาแล้วรู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควรอย่างเช่นการให้เงินและทองแก่พระนี่ไม่ควรเราก็ไม่ให้เมื่อไม่ให้แล้ว พระภิกษุจะไปเปลี่ยนพระวินัยอย่างไรก็ไม่มีผู้ให้เมื่อไม่มีผู้ให้ก็การรับก็ไม่มีนะคะเป็นการ ช่วยสืบทอดพระศาสนา
อันนี้ก็เป็นความคิด ที่ดีอีกในแง่หนึ่งว่าคฤหัสถ์จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพระวินัยว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควร คือเป็นการสนับสนุนพระคุณเจ้าให้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ สะดวกยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของท่าน แต่ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่เข้าไปบวชอย่างที่ได้กล่าวในเบื้องต้นว่าเมื่อปฏิญาณตนเป็นภิกษุนั้นก็คือปฏิญาณเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยฉะนั้น ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปแก้ไขพระวินัยไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปคิดถึงข้อแม้ว่าอันนี้ทำไม่ได้อันนั้นควรทำได้อันนี้จะเหมาะกับกาลเวลาอันนั้นไม่เหมาะกับกาลเวลา หรือว่าควรไม่ควรในส่วนนั้นก็ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ที่อาสาเข้าไปเพื่อที่จะปฏิบัติเพื่อที่จะประพฤติเพื่อที่จะเป็นพระภิกษุตามพระธรรมวินัยถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นภิกษุตามพระธรรมวินัยก็เป็นพระภิกษุนอกธรรมนอกวินัย อันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของผู้ที่เข้าไปบวช เมื่อไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็มีอบายเป็นที่ไปก็เป็นความรับผิดชอบส่วนตัวของท่านก็จริงแต่ประการหนึ่งก็คือว่า เป็นการที่จะทำลายพระวินัยของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ว่าไม่ปฏิบัติตามด้วยเหตุข้อแม้อย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้นซึ่งไม่ได้มีข้อแม้ในส่วนที่พระพุทธองค์ทรง ได้ประทานหรือได้บัญญัติไว้ก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ก็ได้ชื่อว่าเป็นการทำลายพระวินัยด้วยอีกหนึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นการทำลายความถูกต้อง ทำให้พุทธบริษัททั้งหลายได้เข้าใจผิดในสิ่งที่ภิกษุกระทำไม่ได้ เมื่อภิกษุกระทำซะเองกระทำบ่อยๆผู้ที่เป็นคฤหัสถ์ไม่ได้ศึกษาตามที่ได้พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยก็เชื่อตามพระก็เลยถือเป็นประเพณีต่อๆกันไปคฤหัสถ์ก็ช่วยสนับสนุนพระภิกษุทำลายพระธรรมวินัยโดยไม่รู้ตัวพระภิกษุก็เป็นผู้นำในการทำลายพระธรรมวินัยอย่างนี้ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ช่วยกันรักษา ฉะนั้นก็เป็นความรับผิดชอบไม่ใช่ส่วนตัว ส่วนตัวประการหนึ่งก็ถูกแต่เป็นการที่จะต้องรับผิดชอบทั้งส่วนตัวด้วยทั้งต่อส่วนรวมด้วยและต่ออนาคตความมั่นคงของพระพุทธศาสนาทั้งในปัจจุบันและในวันข้างหน้าซึ่งอนุชนรุ่นหลังที่เกิดมาใหม่นั้นนี่ถ้าเห็นว่าการใดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ก็พากันปฏิบัติก็จะเป็นประเพณีที่ถูกต้องในอนาคตส่วนสิ่งที่เป็นที่ถูกต้องนั้นก็กลับลืมเลือนไปโดยมีข้อแม้อย่างโน้นอย่างนี้ว่ายกเว้นเมื่อปฏิบัติตามก็เลยเป็นการ ช่วยกันทำลายแล้วก็อนุชนที่เกิดมาในรุ่นหลังก็จะไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าอะไรผิดอะไรถูกในสิ่งที่ถูกก็กลายเป็นสิ่งที่ผิดเมื่อปฏิบัติสืบเนื่องกันไปนานๆนานๆนานๆส่วนที่ถูกก็กลายเป็นสิ่งที่ผิดถูกลบเลือนไป
ทั้งนี้ก็เพราะว่า ทุกคนไม่รู้พระธรรมวินัยนะคะโดยเฉพาะคฤหัสถ์เนี่ยคิดง่ายๆอยากมีเงินเห็นคนมีเงินแล้วคิดว่าเงิน เป็นความสุขเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอยากมีเงินก็คิดว่าพระนี่เป็นเหมือนบุรุษไปรษณีย์ก็ถวายเงินแก่พระ เพราะคิดว่าเกิดชาติหน้าก็จะได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ คิดง่ายๆอย่างนี้ก็เลย ถวายเงินพระใครห้ามก็ไม่ฟังเพราะกลัวว่าเกิดชาติต่อไปจะไม่มีเงินใช้
ก็เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดในหน้าที่ของคฤหัสถ์กับของภิกษุ คำว่า อนวัชชานิกัมมานิคือกรรมหรือการกระทำที่ไม่มีโทษนี้ก็รวมในสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่ด้วยว่า โทษที่ว่านี้รับเพศอะไรถ้าหากว่าเป็นเพศของสมณะแล้วในการกระทำกรรมนั้นนี่แม้เป็นคฤหัสถ์ไม่ผิดแต่เป็นบรรพชิตผิดเพราะอะไรเพราะว่าได้สละ เพศและปฏิญญาตนว่าจะเป็นภิกษุ เพราะว่าเพศภิกษุนั้นได้ปฏิญญาว่าจะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้อง เลี้ยงชีพแบบพระภิกษุไม่ใช่เลี้ยงชีพแบบชาวบ้าน ถ้าหากว่าเพศเราเป็นภิกษุแต่ว่าโลภะโทสะโมหะยังมีอยู่ มันก็เป็นธรรมดาอยู่ แต่ว่าโลภะโทสะโมหะนั้นต้องอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย ในการเลี้ยงชีพก็ต้องอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย ไม่ใช่ว่าเพศเป็นภิกษุแต่ว่าจิตใจ หรือการเลี้ยงชีพการกระทำเป็นแบบคฤหัสถ์อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง คฤหัสถ์นั้น ประกอบการงานเลี้ยงชีพ ก็ต้องหวังอะไรก็หวังที่จะต้องมีทรัพย์สิน หวังที่จะต้องมีเงินมีทอง ทำงานประกอบกิจการงานต่างๆนั้นก็เพื่อที่จะได้มีรายได้มีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ในการที่จะเลี้ยงชีพ ตามที่เราได้กล่าวมาแล้ว คราวนี้ภิกษุนั้นนี่ไม่ใช่ว่า จะต้องแสวงหาเงินหรือว่าไม่ใช่จะแสวงหาปัจจัยสี่โดยวิธีการที่ผิดหรือว่าในการที่จะต้องให้มี ปัจจัยสี่มากๆมากๆขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นหรือว่ามีเงินสะสมมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคฤหัสถ์ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ไม่ใช่วิธีการของภิกษุไม่ใช่ทรัพย์ของภิกษุ แต่ว่าทรัพย์ของภิกษุนั้นก็คือทรัพย์ที่เป็นศีล ทรัพย์ที่เป็นสมาธิความสงบแห่งจิตทรัพย์ที่เป็นปัญญาซึ่งเป็นอริยทรัพย์ ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเพื่อ การละคลายการยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ละคลายการยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นของของเราในความเป็นเราในความเป็นตัวตนของเรา อันนี้เป็นไปเพื่อไม่ใช่เพื่อความกำหนัดย้อมใจ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อการประกอบด้วยทุกข์ไม่ใช่เป็นไปเพื่อ สะสมกองกิเลสไม่ใช่เป็นไปเพื่อที่จะคลุกคลีด้วยหมู่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อ ความอยากใหญ่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเกียจคร้านไม่ใช่เป็นไปด้วยการเป็นผู้ที่เลี้ยงยากแต่ว่าต้องดำรงชีวิตอยู่เพื่ออะไรเพื่อคลายความกำหนัดยอมใจ เพื่อละคลายกิเลสเพื่อ ละความทุกข์ เพื่อไม่ใช่เป็นการสะสมกิเลสเพิ่มขึ้น เพื่อความสันโดษเพื่อความสงัด เพื่อความปรารถนาน้อยไม่ใช่เพื่ออยากใหญ่ เพื่อการไม่คลุกคลีด้วยหมู่ เพื่อความไม่เกลียดคร้าน เพื่อความเป็นผู้ที่มีความเพียร เพื่อเป็นผู้ที่เลี้ยงง่าย การเป็นอยู่ของภิกษุนั้นก็คือเพื่อเป็นการขัดเกลาอย่างยิ่งเพื่อไปสู่ความบริสุทธิ์ตามนัยยะที่พระพุทธองค์ทรง ประทานแนวทางไว้ เพื่อความหลุดพ้นนี่ก็คือเป็นหน้าที่ของพระภิกษุเป็นภาระของพระภิกษุที่จะต้องปฏิบัติอย่างนั้นไม่ใช่เป็นการสะสมปัจจัยสี่หรือไม่ใช่เป็นการสะสมเงินทอง เหมือนคฤหัสถ์ ความสุขของคฤหัสถ์สิ่งที่คฤหัสถ์สะสมนั้นกลับกลายเป็นโทษกับพระภิกษุ ก็ต้องเข้าใจให้แจ่มแจ้งคือต่างกันทั้งเพศด้วยทั้งการดำรงชีพด้วย การงานที่ไม่มีโทษของคฤหัสถ์ แต่บรรพชิต ประพฤติปฏิบัติตามนั้นกลายเป็นการงานที่มีโทษของบรรพชิต